สวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับคลิปนี้เรามาดู Honda Wave หนึ่งสองห้า อาร์ คันนี้กันนะครับผมไปรับมาจากพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะรถคันนี้รับแจ้งจากลูกค้านะครับว่าขับมาดีๆมีอาการวูบดับแล้วทีนี้นะครับก็ได้ส่งไปที่ไหนไม่รู้นะอ่าที่แห่งหนึ่งก็แล้วกันนะครับแล้วเขาก็ทำการรื้อเครื่องมาแบบนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาละนะครับในเมื่อเขารื้อเครื่องมาปัญหาเกิดแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ปัญหามันเกิดยังไงนะครับพี่น้องนะอันดับแรกนะครับได้ยินจากปากลูกค้านะครับว่าอ่า ที่นั่นนะครับเขาเรียก เขาเรียกค่าบริการไปนะครับหลักสี่หลักห้าเลยทีเดียวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แล้วทีนี้นะครับ ผมก็ยังสงสัยอยู่นะครับว่ารถสตาร์ทไม่ติดวูบดับเนี่ยทำไมถึงต้องรื้อเครื่องนะครับอ่าทั้งทั้งที่นะครับ ก้านไม่ติดนะครับก้านไม่ติดมันก็ราคาซ่อมมันไม่ถึงหลักนั้นอยู่แล้วก้านไม่ติดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เนี่ยก้านขยับได้เป็นปกติดีนะครับก้านขยับได้เป็นปกติดีนะครับอันนี้รถไม่มีแบตก็จริงนะรถไม่มีแบตก็จริงเปิดสวิตช์กุญแจได้ นะครับเดี๋ยวจะ test ไฟให้เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูนะถ้าหากว่าระบบไฟเสียมันก็เป็นไปได้เสียตอนร้อนมันก็เป็นไปได้เหมือนกันระบบไฟนะอ่าเดี๋ยวเรามา อ่าดูกันนะครับว่ามันจะมีไฟไหมนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่าทีนี้นะครับ เราก็มา test ไฟนะครับ อ่าเดี๋ยวมา test ไฟนะ เดี๋ยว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 นะครับหามุมกล้องก่อนหามุมกล้องที่มีแสงไฟ น้อยๆนิดนึงนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะเห็นไหมเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี จะเห็นว่ามันมีประกายไฟออกมานะครับมีประกายไฟที่ปลายสายคอยหัวเทียนนะครับนั่นเห็นไหมนะครับไฟมีนั่นหมายความว่า pusher ยังทำงานอยู่กล่อง ซี ดี ไอ ทำงานอยู่คอยหัวเทียนทำงานอยู่ ระบบชาร์จทำงานดีอยู่นะครับอ่าตรงนี้นะครับ แล้วทำไมเขาไม่ทำการเช็คก่อนแล้วทำไมเขาถึงไปรื้อเครื่องนะครับทีนี้ นะครับน้ำมันเครื่องมันก็มีรถคันนี้น้ำมันเครื่องมีเต็มเปี้ยเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี น้ำมันเครื่องใหม่น้ำมันเครื่องเก่าเราดูออกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ถ้าสีขุ่นๆนิดนึงแสดงว่าน้ำมันเครื่องเก่าแต่ถ้าใสนะครับแสดงว่าน้ำมันเครื่องใหม่นะ ทีนี้เขารื้อไว้แบบนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เขารื้อไว้แบบนี้เลยถอดไว้แบบนี้นะผมก็จะให้เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูนะตอนนี้เบ้าฝาสูบแห้งนะเบ้าฝาสูบแห้งนั่นหมายความว่าไม่มีน้ำมันเครื่องขึ้นมาที่ห้องเผาไหม้นั่นหมายความว่า เครื่องยนต์ไม่ได้หลวมนะครับเครื่องยนต์ไม่ได้หลวมถ้าหลวมห้องเผาไหม้มันจะเปียกนะครับเพราะว่าน้ำมันเครื่องมันขึ้นมาห้องเผาไหม้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทีนี้เรามาดูกันที่ลูกสูบนะครับอ่า ลูกสูบอยู่ไหนล่ะอยู่ไหน <laughs> หาก่อนนะครับเพราะว่าเขาใส่ถุงมาเดี๋ยวขออภัยนะอ่าต้องแกะถุงก่อนนะครับเพื่อนๆพี่น้องนะอ่าทีนี้นะครับแกะถุงมาแล้ว เรามาดูลูกสูบนะครับ ลูกสูบไม่มีรอยเบรกลูกสูบไม่มีรอยเบรกย้ำเลยนะลูกสูบไม่มีรอยเบรกนะครับเพื่อนๆพี่น้องนะอ่าไม่มีรอยเบรกลูกสูบปกติดีหัวลูกสูบแห้งนะครับไม่มีน้ำมันเครื่องขึ้นมาห้องเผาไหม้ นะครับพี่น้องนะอ่าอันนี้เรารู้แล้วว่าเครื่องยนต์ไม่ได้หลวมแน่นอน นะเครื่องยนต์ไม่ได้หลวมนะครับอ่าถ้าเราดูจากวาล์ววาล์วมันก็ปิดสนิทวาล์วมันไม่ได้คดถ้าวาล์วคดนะครับมันจะปิดไม่สุดอยู่แล้วนะครับอันนี้วาล์วมันปิดสนิทนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แต่นะครับแหวนอัดผมเทียบในกระบอกสูบแล้วปากแหวนมันห่างก็จริงแต่นะครับน้ำมันเครื่องมันก็ไม่ได้ขึ้นห้องห้องเผาไหม้กำลังอัดมันยังคงมีอยู่นะครับอ่าทีนี้เรามาสังเกตตัวนี้พี่น้อง เอฟ ซี สังเกตเห็นไหมว่าแหวนลานตรงนี้นะครับมันมีรอยบิ่นออกไปนะครับอ่าแล้วก็แหวนลานมันเสียรูป นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอ๊ะทำไมมันถึงเสียรูปแบบนั้นนะครับอ่าแหวนลานมันไม่ตรงนะมันบิดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะมันเป็นไปไม่ได้ที่แหวนลานจะหลุดออกมาจากร่องแล้วก็บิดเสียหายนะครับถ้ามันหลุดออกมาจากร่องแน่นอนลูกสูบต้องมีรอยบาดนะครับปลอกสูบต้องมีรอยเบียดนะครับอันนี้ปลอกสูบดีอยู่นะครับไม่มีรอยเบรกเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แต่ทำไมแหวนลานถึงเป็นแบบนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ยังไงพรุ่งนี้เดี๋ยว ทำคลิปสั้นให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่าแหวนลานเนี่ยมันไม่ตรงอ่าเราเราดูอย่างนี้เราก็รู้แล้วนะครับว่าแหวนลานมันไม่ตรงมันบิดเบี้ยวเสียรูปนะครับเพื่อนๆนะอ่านะครับแล้วก็มันมีรอยบิ่นมันบิ่นมาจากอะไรแน่นอนครับถ้ามันอยู่ในเครื่องมันจะไม่บิ่นแน่ๆนะครับอ่าอยู่ในเครื่องมันไม่บิ่นแน่ๆล่ะนะครับอ่ามันจะบิ่นก่อนประกอบเอ๊ะมันก็เป็นไปไม่ได้นะ เท่าที่ซ่อมรถมาเอาไขควงจิ้มมันก็ไม่บิ่นหน้า อ่านะครับก็ไม่รู้ว่าสาเหตุมันจะเกิดจากอะไรสำหรับรถคันนี้ถ้าหากว่ารื้อมาแบบนี้แล้วนะครับไอ้คนที่มาทำต่อเนี่ยนะครับไอ้คนที่มาทำต่อเนี่ยมันทำยากเพราะว่า อ่าเราก็ไม่รู้ว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรนะครับถ้าหากว่ารถวูบจากอาการของเครื่องอย่างน้อยน้ำมันเครื่องมันก็ต้องแห้ง นะครับ อ่าแหวนนะครับอันนี้แหวนมันก็ปกติดีวาล์วมันก็ปกติดีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี วาล์วมันก็ไม่ได้อ้านะครับถ้าวาล์วอ้าวาล์วเปิดค้างอยู่อันนี้มีโอกาสเป็นไปได้วาล์วคดนะครับแต่อันนี้วาล์วมันก็ปิดสนิทอยู่นะครับยังไงเดี๋ยวมีคลิปสั้นให้ดูนะครับช่วงอ่าสายๆนิดนึงนะครับอ่าเห็นไหมนะครับนี่แหละนะครับบางครั้งบางทีนะครับอ่าก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากเดี๋ยวก็หาว่าไปโจมตีที่อื่นก็แล้วกันนะอ่านะครับเอาเป็นว่านะครับลูกค้าไม่สู้ราคาจากที่อื่นและ อ่าที่อื่นเขายังไม่ฟันธงให้ว่ารถเกิดจากอะไรมีเพียงแค่ว่า นะครับมีเพียงแค่ว่าเออ อ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ลูกค้านะครับอ่าต้องจ่าย ค่าบริการก่อนค่อยอ่าค่อยทำการซ่อมนะครับอันนี้มันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ว่าเท่าที่ฟังจากยอดค่าบริการมันสูงเกินแล้วก็ยังไม่มีข้อสรุปให้ลูกค้าว่ารถคันนี้นะเกิดจากอะไรพังเพราะอะไรวูบดับเพราะอะไรนะครับเพื่อนๆพี่น้องนะอ่าแต่นะครับงานมันจะมาค้างอยู่ที่เรานะครับในเคสนี้นะครับอ่าพรุ่งนี้จะมีคลิปสั้นให้ดูลูกสูบแหวนกันชัดๆอีกรอบนึงนะครับแล้วก็จะมี อาการเทสวาล์วนะครับผมก็จะประกอบเครื่องกับสตาร์ทเครื่องให้มันติดก่อนค่อยเอาไปทำการคว้านเพราะว่าแหวนมันเสียรูปนะครับมันไม่คุ้มค่าที่จะซื้อแหวนมาใส่นะครับก็คว้านไปเลยนะครับแต่เราต้องหาปัญหาให้เจอก่อนว่ารถคันนี้มีอาการวูบดับเนี่ยนะมันวูบดับเพราะอะไรหรือว่าน้ำมันไม่ลงนะครับอันนี้รถก็มีน้ำมันอยู่นะครับเพื่อนๆนะรถมีน้ำมันแต่ว่าน้ำมันอาจจะไหลลงมาสัก สี่ห้า นาทีแล้ว กองตันน้ำมันไม่ลงมาอีกก็เป็นไปได้นะครับทิ้งไว้สักพักหนึ่งน้ำมันมันก็ซึมลงมานะครับมันก็ติดไปได้อีกนิดอีกสักพักหนึ่งมันก็ ดับเพราะว่าน้ำมันหมดจากคาบูนะครับมันก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะน้ำมันค้างคาบูนี่ไปได้เกือบโลนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอ่าอย่าลืมนะครับว่ารถสี่จังหวะมันประหยัดอยู่แล้วในตระกูล Honda นะครับมันไปได้ไกลนะ อ่าตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะอ้าวแล้วเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรนะครับว่ารถคันนี้มันน่าจะเกิดจากสาเหตุอะไรแต่ในมุมมองของผมผมมองว่าถ้าไม่น้ำมันท่วมหัวเทียนบอดก็เป็นเรื่องของ pressure coil เสียนะครับแต่เรื่องเครื่องยนต์ผมตัดประเด็นออกไปเลยมันไม่ใช่แน่นอนนะครับในมุมมองของผมนะนอกจากว่าโซ่ราวลิ้นหย่อนลูกชนวาววาวคดเอออันนี้ก็ว่ากันไปมาร์กกระโดดมาร์กเลื่อนก็ว่ากันไปนะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันในคลิปต่อๆไปนะครับ